สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเย็บตัวคอน้องเอ่อเชอรี่นะคะ อันนี้คือ mark จุดไว้แล้วนะ เราจะเอาออกนะคะ แล้วจะ mark อีกรอบหนึ่งนะ ลักษณะก่อนเย็บคอนะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วให้เราสังเกตนะ ที่ขอบแถวนะคะ ของของหัวนะ บางคนอาจจะถักออกมาแล้วขอบตัวนี้หายไป จะเหลือเป็นขอบตัวนี้นะ แต่ให้ให้ mark ที่จุดที่มันหายไปนะคะ บางบางอันอะตัวตัวหมวกอาจจะปิดแถวนี้ แต่ให้เรายึดแถวนี้นะคะ โดยให้ที่ว่าขอบคอด้านหน้าคือตรงนี้ ปิดนะคะ ปิดตรงนี้อ่า mark ลงนะคะแบบนี้ แล้วก็ตั้งน้องขึ้นแบบนี้ให้ให้ดูว่าแขนสองข้างเขาเขาโอเคหรือยังนะ แถวที่จะเย็บอะให้มันจะเป็นแถวที่เป็นน่าจะเป็น สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนจะถักออกมาได้ไม่เหมือนกันนะ คือไม่เหมือนกันนี่ก็คือแบบว่าขนาดมันอาจจะมีเล็กมีใหญ่แถวเนี้ยมันก็เลยจะ จะไม่ไม่ไม่ค่อยตรงกันนะคะ ด้านหลัง คอตัวนี้เย็บยากที่สุดนะคะ เพราะว่าเล็กมากนะ พอได้แบบนี้แล้วตรงแล้วนะคะ ให้ให้ใช้เข็มกัดนะคะ กัดตัวนี้ไว้จิ้มตัวนี้ จิ้มแขนเขาไว้นะ เพราะว่าเวลาเราเย็บอ่ะ มันจะเป็นแบบชี้โดชี้เดนะคะนี่ได้เดี๋ยวขอทดสอบสายตานอกกล้องนิดนึง เพราะว่าในกล้องกับใต้กล้องอะมุมมองมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ ในกล้องมันจะหลอกตานะคะ การเย็บให้ดูมันก็เลยแบบจะยากนิดนึง ยากเลยอ่ะไม่ได้ยากนิดนึง นี่ อันนี้ให้เราให้เราเอาหัวเข็มสอดเข้าไปในในหลัก X แรกนะคะ เนี่ยตัวนี้สอดเข้าไปด้านในนะคะเริ่มเลยนะคะ แล้วก็สอดใช้ปลายเข็มนะคะ อันนี้จะเป็นเข็มเย็บผ้าก้นทองนะ สอดให้มันทะลุรูถัดมานะคะ คือตรงนี้นะ ให้สอดจากข้างในเพื่อให้มันออกข้างนอกแบบนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ ลักษณะการเย็บ จะกลับ พลิกพลิกพลิกตัวตุ๊กตาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ แต่ว่าท่าที่เย็บก็แล้วแต่ถนัดกันเลยนะ ตัวนี้มันจะเย็บคอยากที่สุดเพราะว่า มันเล็กแล้วก็แคบมากๆนะคะมุมมุมการเย็บก็คือเล็กและแคบมาก นี่ตรงนี้ ตัวอื่นเราจะใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลยนะในการเย็บตัวน้อง ขี้แยนะคะ เย็บเหมือนกันทุกตัวเลยนะ แต่ละตัวมันก็จะมีขนาดขอบคอที่ เล็กใหญ่ต่างกันไปนะคะแต่ก็จะยึด ยึดให้ ให้คอด้านหน้าค่อมค่อมแบบนี้นะค่อมแถวออกมาแบบนี้นะคะค่อมขอบหมวกออกมานะคะ ตรงนี้แหละตรงที่ยากก็คือข้างหน้านะคะนี่แหละตรงนี้ มันไม่จำเอ่อคือไม่จำเป็นต้องตรงกันทุกหลักทุกหลักนะในในแต่ละตัวนะคะ เพราะว่า ปัญหาเรื่องขนาดของเส้นไหมอ่ะจะมีผลต่อการบอกตำแหน่งหลักหลัก หลักในการเย็บหลักในการถักแต่ละอัน จะมีผลมากๆก็เลยไม่อยากจะฟิกว่าต้องเป็นหลักนี้ต้องเป็นแถวนี้ต้องเป็นส่วนนี้ถักตรงนี้ปักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะจะไม่ฟิกแต่จะให้ดูเป็นแนวทาง เดียวกันเพื่อเอาไปปรับใช้ใน ในงานของแต่ละคนนะคะ นี่จุดที่ยากคือตรงนี้นะคะ หลักเขาจะอยู่ข้างในนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเส้นหนึ่ง ที่อยู่ ด้านในนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือแบบว่า มันจะไม่ได้ พอเราเย็บไปแล้วอ่ะ มันจะไม่มองไม่เห็นนะคะ เวลาที่เราถักเสร็จแล้ว เราเราเย็บเสร็จแล้ว คอตรงนี้เขาจะปิดนะคะ เอาเป็นว่าแค่ให้มัน แค่ให้คอมันตรงนะ แค่ให้คอกับตัวมันตรงกัน ไม่เบี้ยว มันจะเป็นการเย็บขึ้นลงขึ้นลง เย็บยังไงให้ออกมาตรงยากกว่านะ มันจะเป็นการเย็บขึ้นลงขึ้นลงนะ สเต็ปมันก็คือแบบเย็บแบบนี้ทุกตัวนะ ในใน pattern ของ Cry Baby นะคะ ของน้องขี้แยนี่คือจะเป็นการเย็บขึ้นลงทุกตัวเลยนะ แล้วก็ให้ขอบคอเนี่ยเห็นไหม เริ่มดูออกแล้วว่าจะต้องปิดขอบด้านหน้านะคะ ปิดขอบหมวกตรงคางนะคะ ถ้าถ้ามันถ้าเราเย็บออกมาแล้วระยะระยะแขนมันบิดเราสามารถหลอก เย็บเย็บซ้ำตรงนั้นได้นะคะ เย็บซ้ำหลักโดยไม่ต้องขยับหลักนะ ถ้าเราเห็นแล้วว่า หลักมันเหลือแล้วคอมันยังไม่ตรง เราสามารถย้ำที่เดิมได้เลยนะ เดี๋ยวเราเอาแขนออกดูก่อน นี่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะ จะปรับขนาดแก้มนะคะ จะจะไม่ใช่แก้มของน้องเชอรี่โดยตรงนะ แก้มเขาก็เลยจะ จะไม่ไม่เหมือนตัวนั้นนะคะ ถ้าแก้มออลลี่ของตัวตัวเชอรี่จะเป็นแก้มนี้นะ แต่ว่าขนาดเท่ากันนะ ความกว้างความสูงเท่ากัน นี่ แล้วเราก็ถัก เอ่อ เย็บให้จบรอบก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต้องไปดูอีกทีว่าคอตรงหรือเปล่า ตอนที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เข็มที่เย็บ ตามนี้เลยนะ ให้ ให้เป็นเข็มขนาดประมาณ หนึ่งมิลนะ ความ ความใหญ่ของเขานะ แล้วก็ปลายแหลม ช่องใส่ช่องร้อยไหมก็คือแบบว่าเล็กเรียวแบบนี้นะ แล้วก็มีความยาวนะคะ นี่ยาวประมาณ หกเซน ยาวประมาณ ห้าหก เซนนะ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ชนกล้อง แล้วก็คือแบบว่าแสงก็คือแบบ โฟกัสเนาะ แค่เย็บก็ยากอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเอาปรับปรับปรับใช้กันนะ เพราะว่าส่วน ส่วนคอมันเย็บยากที่สุดแล้ว แล้วก็เป็น เย็บยากแล้วก็ต้องมาเย็บ ผ่านกล้องแบบนี้ก็คือยากขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเอามาให้ดูคร่าวๆเนาะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ พยายาม จะพยายามทำ แต่ก็เก็บนะ นี่ ไหนลองเอาแขนออก โอเค เอาแขนเอาหมุดออกนะ นี่ประมาณนี้เลย เนี่ยนะคะ อันนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวเมื่อกี้ที่เอาให้ดูก็คือ เย็บ เย็บผิดนะคะ สีแดงต้องอยู่ฝั่งนี้ สี สีชมพูต้องอยู่ฝั่งนี้นะ มันก็เลย ตัวนี้ก็เลยต้องเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่ ตัวต่อไปก็คือเย็บเหมือนกันเลยนะคะ วิดีโอนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ